สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ ยามเช้าๆรับแสงแดดนะคะ ออกกำลังกาย เล่นโยคะ โอ้ยพลาดพลาดพลาด สนุกสนุก รับแสงแดดอ่อนๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆนะคะ โอ้โห มีการเลี้ยงลูกบอลด้วย ภูเงินมันจะออกมาแล้วลูกบอลนะ โอ้มีการเตะ มีการเตะ เอาวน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  โอ้ย ตามตุ่ม ไปแล้ว ลูกบอลไปแล้ว เออ <laughs> วน โอ้โห เตะไกลจังเลย เพื่อน <laughs> โอ้ย คอกจะพังแล้ว อย่าเบียดคอกออกมาแหม สนุกสนุก เออเออ มีเตะขาหลัง มีเตะขาหลัง วิ่งเข้าหาคุณแม่แล้วอะไรวะ เล่นแป๊บเดียวเอง ภูเงินมานี่แล้ว <laughs> หลบหลบ หันตูดมาเลย ภูเงิน เจ้าตูดขาว อากาศเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็น ไม่ใช่จะเริ่มหนาวมาอีกแล้วบ่วันนี้ ดูนะคะว่าเขาจะมาไหม ภูเงินเล่นลูกบอลเร็ว ไม่มาเลย ไม่ยอมออกห่างคุณแม่อีกแล้ว เล่นแป๊บๆเอง ภูเงินครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้ากับอากาศหนาวๆนะคะ วันนี้ อากาศเย็น สงสัยน่าจะเริ่มหนาวแล้วแหละ แม่เฟิร์นทำอะไรแม่เฟิร์น ไม่เมื่อยคอบ่ เวลาเขาโยกมีเอ็นคอก็จะดังกึดกึดกึดนะคะ หนูสังเกตฟังนะ แต่ไม่เป็นไรนะเขาก็ไม่เหนื่อยนะคะ เขาก็ทำแบบนี้ได้ทั้งวัน นอกจากเวลาง่วงหลับนะคะ จะยืนนิ่ง ถ้าปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วภูเงินโตขึ้นมาจะโยกแบบนี้ไหมล่ะใบเฟิร์น จะไม่โยกเหมือนแม่บ่ โยกแน่นอนหนูว่านะคะ โยกแน่นอน น้ำฝนเขายังโยกเลยนะ พี่น้ำฝนก็โยกเหมือนกัน แต่ว่าโยกคนละสไตล์กับคุณแม่ใบเฟิร์น น้ำฝนจะโยกขึ้นโยกลง คุณแม่จะโยกสายไปสายมา ภูเงิน กิ้วกิ้วเด็กน้อย โอ้ย เล่นตัวนั่นเรานี่ สุดหล่อบ่ ไม่อยากให้เห็นหน้าเลย อากาศดีมากนะคะ ดูนะคะ ป่าหญ้าภายในหนึ่งเดือนนะคะ หมดเลยค่ะ ป่าหญ้า น้องช้างกินเก่งมาก <laughs> มีป่าหญ้าเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ บอกเลยว่าไม่พอแน่นอน ว่าน้องช้างกินเก่งมาก หรือว่าเป็นเพราะคนเลี้ยงให้เยอะหรือเปล่า <laughs> คนเลี้ยงให้กินเยอะ มีเท่าไหร่จะเต็มเลย ยิ่งคุณแม่เฟิร์นยิ่งให้กินเยอะนะคะ อ้วนแล้วแม่ใบเฟิร์นนี่เอาไม่ลงแล้ว น้ำหนักขึ้นแน่นอน ไหนสวย อารมณ์เหมือนฉันสวยอะไรแบบนี้ <laughs> โยกไปโยกมาเหมือนฉันสวยค่ะอะไรแบบนี้ เหมือนเชิดใส่นะคะ อารมณ์เหมือนเชิดใส่ ใช่ไหมใบเฟิร์น สวยเหรอคะ สวยไม่สู้ป้าบุญศรีหรอ ป้าบุญศรีสวยกว่าเลย คนสวยไม่ยอมมีลูกค่ะ น้ำฝนกับบุญศรีก็อยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ป่าที่เดิม หญ้าก็หมดไปป่าหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยจะกินเยอะเท่าไหร่เลยนะคะ ภูเงิน หลบไหม หลบหลบเวลาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ อัดวิดีโออะไรแบบนี้ หลบหลบหน้านะคะ ไม่อยากให้เจอหน้า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปหา ภูเงินจ๊ะเอ๋โอ้ยหูกลางเลย เบาเบาอย่าพึ่งยังไม่พร้อมบวก ใส่เกียร์ก่อนเร็วใส่เกียร์ยังไง ใส่เกียร์หน้ายังไง อ้าว โอ้ อะไรนี่ อยู่ดีๆก็จะมาโยนหญ้าใส่กัน ภูเงิน <laughs> เด็กน้อยขี้อาย เด็กน้อยขี้อาย แต่เวลาเล่นเขาก็เล่นเต็มที่นะแต่เวลาแบบนี้เขาก็อาย ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ โอ้โหหูกลางหูกลาง หูกลางรอเลย พร้อมบวกแล้วบ่ไม่บวกด้วยหรอก เด็กน้อยขี้อายผู้ชายอะไรขี้อายจังเลยเรียบร้อย เรียบร้อยสุขุมมากเอ้ขาหลังหนูชอบแต่ขาหลังนี่แหละอันแน่สไตล์พักขาเหมือนคุณแม่เลยนะคะโอ้โห อะไรขาน้อยๆทำไมทำไว้แบบนั้นภูเงิน <laughs> หนูไม่ได้ชอบเลยหนูชอบแบบว่าสไตล์แบบพักขาหลังนะคะเขาเหมือนคุณแม่นะคะพี่น้ำฝนก็เป็นเหมือนกัน รับแสงแดดอ่อนๆวิตามินมาแล้ว มาแล้ว โอ๊ย <laughs> ป้าก็ชนแรงแท้ โอ๊ยไม่เล่นด้วยแล้วถ้าจะชนแรงขนาดนี้นะ หาปล่องออกก่อน หาทางออกก่อนโอ๊ยตายตาย ชนแรงมาก <laughs> หมันเขี้ยวเมื่อวานนี้เอาตรงนี้นะคะชนไอ้ตรงที่แบบว่า เหมือนเหมือนเหมือนงาออกตรงนี้นะคะชนพี่ควานเจ็บนะคะเจ็บพี่ควานบอกว่าเจ็บมากแข็งๆนะคะ ทำไมชนกันแรงจังเลยไม่รักกันแล้วบอภูเงิน ถ้าเราไปสู้กับเขาเราจะพลาดท่านะคะ มันจะเจ็บตัวได้ ต้องปล่อย ไอ้เดี๋ยวขาขา มีขาหลังบ่ ตัวน้อยๆนี่มีขาหลังบ่ ไล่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  <laughs> ดึกดุยดึกดุย คุณพ่อบอกว่าถ้าน้องมาอย่าวิ่งให้ยืนอยู่เฉยๆโอ้โหยืนอยู่เฉยๆได้ท่ามากนะชนตึมเลย เห็นตัวเล็กดูดูชนตุ่มเจ็บไหมล่ะครับเจ็บไหมล่ะครับโอ้โหแรงเยอะมาก โอ้โหแรงเยอะมาก เออขาหลังไอ้ยุ้ยอากินเออ อาจับนมหน่อยค่ะ อาจับนม ไปแล้ว ชอบชอบทุกใจแล้วชอบวิ่งมาแกล้ง ภูเงิน ภูเงินมานี่เร็ว ถูกใจนะคะถูกใจ ภูเงิน ภูเงินครับมานี่เร็วไอ้หนุ่มน้อยขายาว หลบแล้ว ไม่ออกมาแล้ว เด็กอะไร ซนจังเลย ภูเงินมานี่เร็ว ภูเงินมานี่มา มานี่เร็วมา มาเร็วมาเร็ว มาออกมาข้างนอกมาเร็ว แรงชะมัดเลย ตัวเล็กๆแรงมาก พร้อมบวกตลอดนะคะ อย่าไปสะกิดก็พอสะกิดนี่โดนเลย อ้าวอือหือ กินหญ้าต้นน้อยไป หญ้าโตไม่ทันแล้ว หญ้าโตไม่ทันแล้ว หญ้าโตไม่ทันน้องภูเงินนะคะ มานี่เร็วมา มาเร็วมาออกมาเลย ออกมาเลยมา เจ้าของเตะบอลมานี่ ไม่กล้าเล่นแล้ว <laughs> โอ้วนวนวน มีการวนสนาม ไปแล้วไปแล้วไปหาพี่ควานแล้ว โอ้มีเตะขาหลัง เจ้าของหยอกเบิงเจ้าของ โอ้ยังไม่อาบหรอกแต่สายนู่นอากาศหนาวอยู่เย็นอยู่ หรือว่าเขาหนาวคนเดียว <laughs> น่าจะเขาหนาวคนเดียว เครื่องตัดหญ้าทำไมเป็นแบบนั้น เครื่องตัดหญ้ารุ่นไทยประดิษฐ์บ่มีที่จับข้างเดียว ดูดูไม่พอใจไม่พอใจ หยอกหยอกชอบชอบหยอก แต่ว่าชอบหยอกนะแต่ว่าหยอกแรง
มันหนาวเลย หนาวแล้วเนาะ
อะไร อ่ะก้มกราบแล้วผมขอคารวะแล้วนะคะตอนนี้ ทำอะไรทำแบบนั้นภูเงิน
นี่ นี่เลย
เออเออมีเตะมีเตะไม่เอาไม่ให้จับหัวอ่ะพ่นสูงพ่นสูงเร็วพ่นสูงทำไง โอ้โอ้จะปีน จะปีนคอกแล้ว <laughs> โอ้ยชนแรงด้วยนะเมื่อกี้ชนเขาเนาะเขาเขาพยายามแบบว่าไม่วิ่งหนีแล้วยืนเฉยๆตึ้มเลยนะคะชนเลย ปูน้อย ภูเงิน
นี่แล้ว
มีขาหลังนะมีขาหลัง <laughs> วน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 กลับมา วนกลับมาวนกลับมา วนกลับมาเอออยากเล่นด้วย จับเครื่องตัดหญ้าแล้วด้วยนะจะไปตัดหญ้าเองนะบอก ผมจะออกไปข้างนอกแล้วผมอยากออกข้างนอกแล้ว ของพี่กรณ์หน่อยผมอยากออกข้างนอกแล้วครับ อยากออกไปวิ่งเล่นแล้ว <laughs> ดูเด็กน้อย ไปแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ